สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมวิชาญสุมาลีจากช่อง WichanPhoto ครับเหมือนเช่นเคยครับช่องของเราจะพูดคุยในเรื่องของการถ่ายภาพกล้องแล้วก็การออกเดินทางไปหา location ที่สวยเพื่อจะถ่ายภาพนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนติดตามคลิปผมนะครับ สี่ห้า คลิปหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าผมออกไปทำคลิปแล้วก็ไปสำรวจ location เพื่อเตรียมจัดทริปทริปหนึ่งซึ่งตอนนี้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองก็เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทริปทริปนั้นได้ถูกจัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วและใน อี พี นี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเบื้องหลังทริปที่ว่านั้นว่ามันจะสนุกสนานแล้วก็ยิ่งใหญ่แค่ไหนครับ ก่อนอื่นเลยผมต้องมาเล่าถึงที่มาที่ไปของทริปนี้ก่อนนะครับทริปนี้มีชื่อว่า Special Trip Lumix Cinematic at โกสุมชื่อค่อนข้างยาวครับเพราะว่ามันเป็นทริปพิเศษที่ทาง Lumix นะครับจัดขึ้นเพื่อ support ให้กับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ลูกค้าของทาง Lumix โดย Lumix ได้จับมือกับพันธมิตรอีกสองค่ายก็คือ Sigma แล้วก็ Dji สังเกตไหมครับว่า Lumix เองเนี่ยเป็นกล้องที่ มีความชำนาญแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของงานด้านภาพยนตร์แล้วก็ Sigma ที่มาร่วมนี่ก็จะเป็นเลนส์ Sigma ที่เป็น Cinematic นะครับเป็นเลนส์ที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์ Dji ไม่ต้องพูดถึงครับอุปกรณ์เขาเป็นอุปกรณ์ support ในการถ่ายภาพยนตร์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น gimbal โดรนหรือว่า Action Cam ทั้งสามแบรนด์จึงร่วมมือกันแล้วก็จัดทริปนี้ขึ้นมาโดยมอบหมายให้ผมเป็นคน produce ทริปนี้นะครับ พอทางทีมงานออกจากกรุงเทพมาถึงจังหวัดมหาสารคามก็จะประมาณบ่ายสามโมงซึ่งเป็นช่วงที่แสงสวยมากๆมันเหมาะแก่การถ่ายรูปเราก็เลยไม่ทิ้งโอกาสให้เสียเปล่าครับทางทีมโกสุมแล้วก็ทีม staff ของ WichanPhoto เนี่ยก็เลยไปรอที่นั่นแล้วก็ set scene ขึ้นมาสอง scene เพื่อให้ทุกคนได้ปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ว่าการถ่ายภาพแนวไลฟ์เนี่ย จะถ่ายกันยังไง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่งหรือการประยุกต์จากภาพนิ่งมาเป็นภาพวิดีโอเนี่ยมันจะมีขั้นตอนยังไงทุกคนต้องปรับตัวก่อนก่อนจะถึงทริปวันจริงในวันที่สิบเจ็ดและสิบแปดพอ staff ของทีมงานของผมไปถึงสถานที่นะครับเราก็เริ่มจัดเตรียมสถานที่ไว้รองรับสมาชิกที่จะมาถึงแล้วก็น้องๆนางแบบก็จะไปแต่งตัวโดย scene แรกจะเป็น scene ใส่ผ้าไหมไปเดินในพระธาตุอินแปงซึ่งพระธาตุอินแปงเนี่ยเป็น location ที่สวยงามอยู่แล้วนะครับตัวยอดพระธาตุนี่สวยมากๆเวลาเราถ่ายเป็นมุมวายเป็น portrait นะครับแล้วก็หงายกล้องขึ้นไปเห็นตัวยอดของพระธาตุเนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆทีนี้สมาชิกก็เริ่มเดินทางมาถึงแล้วครับจากภาพจะเห็นว่าสมาชิกเริ่มลงรถมาแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ทางค่ายกล้องทั้งสามแบรนด์ก็เซตอุปกรณ์บนโต๊ะซึ่งผมตกใจมากเพราะอุปกรณ์มาเยอะมากผมไปถามน้องๆ staff นะครับว่าโอ้เอามาเยอะกันแค่ไหนน้องเขาบอกว่าเอามาแบรนด์ละหนึ่งคันรถเลยคือใช้รถตู้หนึ่งคันเพื่อขนอุปกรณ์ของแต่ละแบรนด์มา น้องๆบอกว่าเนี่ยที่จัดมางานเนี่ยเยอะกว่าไปงาน Photo Fair อีกนะครับเยอะกว่าไปออกบูธกรุงเทพอีก หลังจากนั้นเมื่อทั้ง สาม แบรนด์ตั้งอุปกรณ์บนโต๊ะจัดเป็น display สวยงามแล้วนะครับให้ง่ายต่อการเลือกเนี่ย ทางน้องๆ staff ก็เชิญอินฟลูเอนเซอร์แต่ละท่านเนี่ยเข้ามาเลือกอุปกรณ์ที่ตัวเองจะใช้ บางท่านก็ก็มีกล้องที่เป็นแบรนด์ Lumix หรือ Sigma หรือ Dji ของตัวเองอยู่แล้วเขาก็ใช้ของตัวเอง แล้วก็มาเอาอุปกรณ์เสริมบางตัวเท่านั้น แต่บางท่านเนี่ยไม่มีนะฮะก็เรียกว่ามหกรรมป้ายยากันเลยครับทีนี้ก็แต่ละคนก็เลือกใช้อุปกรณ์ที่ตัวเองชอบเพราะว่าทาง Lumix Sigma แล้วก็ Dji เนี่ยขนอุปกรณ์ตัว top ๆมาทั้งนั้นครับคัดแต่ตัว top มาเลย staff ของผมเองทั้ง สามสี่ ท่านที่เป็นช่างภาพนี่ก็ไปขนอุปกรณ์มาไปดูกันครับว่าใครได้อะไรมาบ้าง ตอนนี้ staff โกสุมก็ไปรับกล้องจากทาง Panasonic มาแล้วก็เลนส์นะฮะก็คือเขามีเลนส์มาแจกให้เรา
แจกกลับบ้านเลยด้วย
เออเอากลับบ้าน <laughs> เอากลับบ้านแต่ว่าพอปิดทริปต้องเอามาคืน มาดูกันครับว่าใครได้อะไรบ้าง อืมไผ่ได้อะไรมา ไผ่ใช้ตัวไหนทีมนี้
เอส วัน อาร์
เอส วัน อาร์ เจ็ดสิบ สองร้อย
ภาพของความคล่อง
ของเอ็มเอ็มได้อะไร
อ๋อ เอส วัน ครับ
เอส วัน
พร้อมกับ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ ฮะ
โอเค โต้งได้อะไรมา
เป็นตัว
เอส วัน ธรรมดาครับ
เอส วัน ธรรมดา เลนส์เป็นตัวไหน
ลองลองเบิ่งว่ามันติดบ่
อ่าก็กำลัง set up กันอยู่นะครับ
เอส วัน เอส วัน อาร์ เอส ห้า ใส่ตัวเดียวกัน
อันนี้จะเป็นกล้อง staff นะครับ หลังจากทุกคนได้อุปกรณ์แล้วก็เซตให้เข้าที่เข้าทางคุ้นชินกับมือแล้ว เราก็จะไปเริ่มถ่ายทำกันนะครับ ผมก็เป็นคนกล่าวต้อนรับทุกคน แล้วก็เชิญท่านพระอาจารย์ กัปปนาทนะครับ มากล่าวต้อนรับสมาชิก แล้วทีนี้เราก็จะเริ่มถ่ายซีนที่หนึ่งกันครับ ไปดูบรรยากาศการถ่ายซีนแรกกันครับ
แต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ก่อสร้างโดยหลวงพ่อสมานองค์
เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันแตกต่างกับการจัดทริปถ่ายภาพนิ่งพอสมควร เพราะว่าการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เข้าง่ายออกง่ายเข้าพร้อมกันออกพร้อมกัน แบบจะแสดงครั้งเดียวรอบเดียวแล้วก็จบเลย แล้วหลังจากนั้นก็จะมาเก็บตกกันว่ามีอะไรตกหล่นไปบ้างก็ post react กันอีกนิดหน่อย แต่ทีนี้ถ้าเป็นงาน cinematic ที่เขาถ่ายภาพยนตร์มันไม่ใช่ครับ ในการถ่ายภาพยนตร์มันกลับต่างออกไปครับ มันจะต้องมีการถ่ายแบบ A-roll B-roll มีการถ่ายแบบหลายๆช็อตเอามา insert กันทีหลังนะครับ มีขนาดของภาพที่เขาถ่ายมา มุมกล้องที่ถ่ายมา มันก็จะมีตั้งแต่มุมกว้างเห็น landscape แล้วก็มุม medium shot ที่เห็นตัวแบบชัดๆ จนไปถึงมุมเจาะที่เขาจะถ่ายเอาแต่มือเอาแต่แววตาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นการถ่ายเนี่ยมันจะต้องมีการปรับปรุงกันพอสมควรในการจัดคิว ตัวผมเองที่เป็น staff แล้วก็ทีมงานเนี่ยก็เริ่มเก็บข้อมูลว่าถ้าถึงพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนซึ่งจะเป็นทริปจริงเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยน คิวในการถ่ายยังไง เราเห็นเลยครับว่ามันการถ่าย cinematic ภาพยนตร์เนี่ยมันแตกต่างออกไปจากการถ่ายภาพนิ่งธรรมดาแน่นอนแล้วครับ เยอะเลย ก็มีการปรับตัวพอสมควร แต่สุดท้ายทุกคนก็ได้ภาพที่ดีนะครับ ซีนแรกนี่ก็วุ่นวายกันนิดหนึ่งครับ ดูบรรยากาศเลยครับ
ทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้เนี่ยทั้งนี้มันได้ไทยครับ
น้ำแน่น้ำแน่
จะคำแน่จะคำแน่อืม
อ่าเป็น จนว่าพ่อเจ้าคน
จันต้งขอไปหน่อยนะ
เอาเลยครับ
ขอขอผ่านหน่อยนะครับ ขอผ่านหน่อยนะครับ ขอผ่านหน่อยนะครับ
แล้วก็อีกซีนหนึ่งจะเป็นซีนหุ่นกระติบซึ่งผมจะขอเล่าที่มาที่ไปของหุ่นกระติบก่อนหุ่นกระติบเนี่ยเป็น หุ่นเชิดนะครับที่มีชื่อเสียงขึ้นมาประมาณ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่เองเป็นศิลปวัฒนธรรมใหม่ของจังหวัดมหาสารคามซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คงก้าวขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดเร็วๆนี้นะครับ โดยปลายปีนี้ทางหุ่นกระติบเองก็จะมีกิจกรรมของตัวเองก็คือมหกรรมหุ่นกระติบ เป็นหุ่นกระติบขนาดใหญ่นะครับเป็นหุ่นกระติบยักษ์แบบตัวละสามเมตรสี่เมตรไปจัดแสดงอยู่ที่พระธาตุนาดูนใครที่ช่วงปีใหม่ผ่านมาที่แถวจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดหรือบุรีรัมย์เนี่ยก็เดินทางมาท่องเที่ยวที่พระธาตุนาดูนก็จะเห็นหุ่นกระติบด้วยนะครับ ตัวหุ่นกระติบเองตอนที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยตัวผมเองก็มีส่วนได้เข้าไปผลักดันให้ ตัวหุ่นกระติบเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาโดยการเข้าไปนำเสนอโครงการแล้วก็พาหุ่นกระติบเนี่ยเข้าไปแนะนำให้ส่วนราชการจังหวัดเนี่ยได้รู้จักแล้วก็ต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะครับในช่วง สี่ห้า ปีทำให้ตัวผมเองกับหุ่นกระติบเนี่ยมีความผูกพันกันพอสมควร โดยหุ่นกระติบเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์ที่ฝึกสอนเด็กๆในการเล่นเชิดหุ่นกระติบเนี่ยก็คือครูเสียง ซึ่งพอผมมีทริปตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ประกอบกับทางฝั่งหุ่นกระติบเองก็จะมีงานกิจกรรมของตัวเองในช่วงปลายปีเนี่ยเราก็เลยจอยกันก็เลยขอร้องว่าให้ยกหุ่นมาที่พระธาตุอินแปงแล้วเราก็จะมาถ่ายภาพสวยๆเพื่อทางเราก็จะได้ภาพมาเก็บไว้ในกิจกรรมของเราแล้วหุ่นกระติบก็จะได้ภาพไปโปรโมทกิจกรรมของตัวเองเป็นอะไรที่ win-win มากๆเราก็เลยจอยกันแล้วก็จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเป็นซีนที่สองของการถ่ายภาพวันที่สิบหกครับทีนี้พอเราขยับมาที่ซีนที่สองนะครับซึ่งจะเป็นซีนหุ่นกระติบเนี่ยปรากฏว่าทางคณะหุ่นกระติบมีเซอร์ไพรส์ผมครับปรากฏว่างานหุ่นกระติบที่เขาจะจัดขึ้นปลายปีเนี่ยเขามี ambassador ครับซึ่ง ambassador ของงานก็คือมาดามเฟียสครับซึ่งก็เป็นพิธีกรแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงท่านหนึ่งเลยนะครับเป็นผู้หญิงสวยแล้วผมก็เพิ่งรู้นะครับว่ามาดามเฟียสเป็นคนมหาสารคาม คุณมาดามเฟียสก็เลยเข้ามาร่วมกิจกรรมตอนแรกคุณมาดามเฟียสบอกว่าจะมาแอบดูเฉยๆเห็นเขาเอาน้องหุ่นกระติบมาถ่ายก็จะมาตามเชียร์หุ่นกระติบแต่พอมาเห็นกองถ่ายขนาดใหญ่แล้วทนไม่ได้ครับเผอิญเธอมีชุดผ้าไหมซ่อนดอกหมากขึ้นบนรถด้วยก็เลยไปแต่งตัวนะครับทีมงานก็จับแต่งตัวเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็ให้มาดามเฟียสมาเป็นแบบครับซึ่งเธอแสดงแบบออกมาได้สวยมากครับโพสสวยมากๆแล้วก็ รูปร่างหน้าตาของเธอก็สวยงามสง่าเป็นนางพญาสมเป็นนางพญาของหุ่นกระติบจริงๆครับเราได้ภาพมาดามเฟียสกับหุ่นกระติบเนี่ยเยอะมากเลยครับแล้วก็ทางหุ่นกระติบก็คงจะได้เอาภาพเนี่ยไปโปรโมทงานที่กำลังจะมาถึงพอดีเลยแล้วส่วนช่างภาพของเราก็ได้มุม art เอาไปตัดต่อกันเรียกว่าเป็นงานที่คลาสสิกเลยนะครับ
น้องไม่ได้ถ่ายไง แต่ล่ะ
สุกแล้วได้
อ่าได้เลยได้อ๋อโอเคได้เลย
เมา
ให้มากเลยนะ
บอกเลยเมา
ขวาขวานิดเดียวอ่าได้เลยโอเค
มาเขา
โอ้วิดีโอ
ข้างหลังต้องขยับ
ข้างหลัง
ขยับขยับขยับ
เราขยับเลยเรา continue ต่อเนื่องไปเลย
เข้าไปครับแฮนเฮลเข้าไปเจาะเข้าไป เปิดให้เห็นเจดีย์ข้างบนเลยครับ แล้วก็ให้เห็นถึงข้างหลัง
สารถอยมาดิถอยเอาวิดีโอกดเลยครับเดี๋ยวได้ความถอยนะ ถอยแล้วมัน สวยสวยพี่สารไปแล้วพูด ควันควันควันบังไฟควันบังไฟ ควันบังไฟรอควันแตกแป๊บนึงนะครับรอควันแตกแป๊บนึง พี่สารพ่นหนักๆทีเดียวเลยเพราะพี่เขาถ่ายวิดีโอกันอยู่ หนักๆเลยทีเดียวอ่าพอดีเดินไปข้างหลังมาดิ ใส่ใส่ระเบียงเลยพี่สารพ่นใส่ระเบียงเลย พ่นใส่ระเบียงเลยครับพี่สารพ่นใส่ระเบียงเลย พอพี่สารเดินอยู่ตรงนั้นแหละพ่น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 เออเออหนักๆเลยหนักๆเลยหนักๆเลยวิดีโอมาแล้วหนักๆเลย หนักๆเลย โอ้ควันสวยมากนะพระธาตุสีทองด้วย วิดีโอวิดีโอจัดเลยวิดีโอ
หุ้นคืนมาเนี่ยหุ้นคืนครับ
พี่สารกันยะ
หน่อยครับอ่าโอเคพอครับ พี่เดินหน้ามาหน่อยครับ
นางแบบขยับมาข้างหน้า
พอถึงซีนที่สองเนี่ยทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางครับน้องโต้งซึ่งเป็น director ของงานวันนี้เนี่ยเขาก็จะเริ่มกำกับได้ว่าภาพนิ่งเข้าตอนไหนวิดีโอถ้าเป็นเลนส์วายเข้าตอนไหนเลนส์ tele เนี่ยเก็บยังไงใครจะ candid จะไปยืนอยู่ตรงไหนเนี่ยเริ่มเป็นระบบนะครับเราคิดว่าอีกสองวันที่เหลือเนี่ย งานน่าจะไหลลื่นครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอย่างที่คิดครับจบออกมาพอเอาฟุตมาดูกันหลังกล้องทุกคนได้ภาพสวยๆเยอะเต็มไปหมดเลยครับเรียกว่าตื่นเต้นกันตั้งแต่วันแรกเลยครับผม นี่แหละครับกิจกรรมของ WichanPhoto ไม่ได้มีแค่ในโลกของโซเชียลมีเดียเท่านั้นนะครับในโลกของการจัดทริปจริงๆเนี่ยผมก็จัดบ่อย ในส่วนของทริปที่เป็นไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เราจัดกันแบบเป็นทริปใหญ่ๆในปีหนึ่งครั้งสองครั้งเลย แต่ว่าหลังๆเนี่ยนะครับผมก็ลดขนาด scale size ลงเพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมามันเป็นช่วงโควิด ประกอบตัวผมเองก็อายุมากขึ้นครับ <laughs> บู๊ไม่ไหวแล้ว ปัจจุบันนี้ผมก็จะจัดแต่ทริปที่เป็น Limited และ วี ไอ พี แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นทริปที่ทางแบรนด์ Request มา หรือว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจจริงๆ ผมถึงจะกำหนดหัวข้อแล้วก็จัดทริปขึ้นมา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจที่จะมาออกทริปกับผมแบบ Limited เนี่ย เพื่อนๆสามารถไปเช็คคิวในการจัดทริปของผมได้ในเว็บไซต์นะครับ ผมมีเว็บไซต์ชื่อ ดับเบิลยู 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 ดอท WichanPhoto ดอท คอม เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ แล้วก็มีลิงก์อยู่ด้านล่างด้วย ในนั้นนะครับผมจะจัดทริปแบบ วี ไอ พี หนึ่งทริปเนี่ยจะไม่เกินรับไม่เกิน สี่ คน เพื่อนๆก็ไปดูได้ว่าในปีนี้ผมจะจัดทริปช่วงไหนบ้าง แล้วมีหัวข้อในการจัดเป็นหัวข้ออะไรบ้าง สนใจไหนก็จองมานะครับ ต้องรีบจองแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าทริป Limited เนี่ยมันจะมีเพื่อนๆชาวต่างชาติจองมาด้วย มันเต็มค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็ผมรับน้อยด้วยไง เช่นตัวอย่างในเดือนมกราเนี่ยนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆกรุ๊ปจากอินเดียนะครับ เข้ามาจอย แล้วก็มีเพื่อนๆคนไทยมาจอยด้วย แล้วกลางๆปีก็จะมีเพื่อนๆจากตุรกีอีก สามสี่ คนนะครับ เข้ามา ร่วมทริปกับผมด้วย แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่พร้อมจะออกทริปพื้นฐานและยังไม่แน่น อยากจะมาเพิ่มเติมความรู้ให้แน่นปึ๊กก่อน ก็สามารถที่จะมาลงคลาสกับผมได้นะครับ ในส่วนของคลาสเนี่ยผมก็มีตารางเหมือนกันนะครับว่า ในหนึ่งปีเนี่ยผมจะเปิดสอนหัวข้ออะไรบ้าง มีกี่คลาสในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งผมก็จะจัดเฉลี่ยแล้วคลาสละเดือนเองนะฮะ เพื่อนๆก็ไปดูตารางได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท WichanPhoto ดอท คอม นะครับ จะมีตารางชัดเจนเลย แล้วก็รับไม่เยอะนะครับ เวลาเรียนก็จะได้ close up แล้วก็ดูแลแต่ละคนแบบอย่างใกล้ชิด ก็เรียกว่าจับมือพาทำพาสอนฝึกจนเป็นนะครับ มาเรียนกับผมกลับไปนี่คือเป็นแน่นอน แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่พร้อมที่จะเดินทางมาเรียนรู้กับผมได้โดยตรงแบบตัวต่อตัวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถศึกษาจากสื่อที่ผมผลิตขึ้นมาได้ โดยอันดับแรกเนี่ยผมทำหนังสือเล่มแรกออกมาก็คือหนังสือ Portrait One Light Studio หนังสือชุดนี้นะครับมันจะมีทั้งตัวหนังสือที่เป็น book เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของวิดีโอนะครับเป็น tutorial ซึ่งในตัววิดีโอเนี่ยมันก็จะมี สื่อการสอนที่พูดถึงตั้งแต่พื้นฐานนะครับไปจนถึงขั้น advance เลย เนื้อหามันจะตีคู่ไปกับหนังสือนะครับ มีส่วนที่ไม่เหมือนกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะศึกษาได้ทั้ง สอง ตัวเลย พอศึกษาเสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถทดลองและฝึกหัดได้ด้วย เพราะว่าผมมี action แล้วก็มีไฟล์ตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟล์ดิบนะครับก็คือไฟล์ raw แล้วก็ไฟล์ JPEG ตัวอย่างเนี่ยเอาไปให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดออกมาฝึกกันได้จริง ๆ เลย เป็นแพ็กเกจที่คุ้มค่ามากๆครับ นอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือไปแล้วเนี่ยท้ายเล่มมันจะมีรหัสนะครับ เพื่อนๆสามารถเอารหัสเนี่ยไปขอเข้ากลุ่มได้ ภายในกลุ่มเนี่ยผมก็จะเข้าไปตอบปัญหา ใครติดตรงไหนเนี่ยผมก็จะเข้าไปตอบให้เลย ถ้าติดจริง ๆ ไปไม่ได้จริงๆเนี่ยโทรหาผมได้เลย ผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้แอดมินเขาจะให้เบอร์ไว้โทรหาผมผมก็จะแก้ให้ปัญหาให้ทีละเปลาะ นอกจากนั้นในกลุ่มนะครับผมยังมี Tutorial ใหม่ๆ เวลาผมมี tutorial ใหม่ๆ หรือว่ามีไฟล์ใหม่ๆที่ผมไปถ่ายมา อยากให้เพื่อนๆได้ลองหัด ผมก็จะไปโพสต์ไว้ในกลุ่ม เพื่อนๆก็สามารถจะฝึกต่อได้อย่างต่อเนื่องเลยฮะ เรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องเลย ไม่ทิ้งกันนะครับ ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ใครที่สนใจก็เช็คได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จะมีแอดมินคอยตอบปัญหาให้ทุกอย่างเลย ในส่วนของหนังสือเนี่ยจะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย ราคาก็ไม่แพงคือถูกมากๆครับ เพื่อนๆไปดูรีวิวใต้ ad โฆษณาหรือว่าใต้ ในกลุ่มเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะมีหลายคนที่เรียนรู้สื่อชุดนี้แล้วก็มารีวิวเอาไว้ หลายคนก็เรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วก็พัฒนาฝีมือต่อยอดไปได้เยอะเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ คลิปนี้เบื้องหลังการจัดทริปของผม ยังไม่จบแค่นี้นะครับ นอกจากคลิปนี้แล้วยังมีอีกสองคลิปจะเป็น อี พี ที่สองที่สาม พูดถึงบรรยากาศในวันจัดทริปในวันถัดๆมา คนไหนที่ชอบทริปแบบนี้ก็ติดตามได้อีกสองคลิปนะครับ ผมจะขึ้นมาให้ดูเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ